จั๊กจั่น อคัมย์สิริดูแลกันมานาน 15 ปี กลับโดนตัดสินเป็นบ้านน้อยคนอื่น ที่ผ่านมาหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสำหรับจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่ควงคู่กับแฟนหนุ่มเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างสมบูรณ์และเผยแพลนที่จะเดินหน้ามีลูกกันในปีเสือ งานนี้ได้เจอกับจั๊กจั่นที่มาร่วมงานบวงสรวงละครเรือนชฎานาง เจ้าตัวเผยว่า 2 ปีที่ผ่านมาที่ห่างหายจากงานละครคือปัญหาหัวเข่าผ่าตัดหัวเข่ามาด้วยยังขึ้นลงบันไดได้ไม่ปกติตอนนี้ดีขึ้นแล้วเลยกลับมาทำงานได้ที่ผ่านมาสุขภาพสมบูรณ์ดีแต่บางทีเราอาจจะเครียดและกดดันโดยไม่รู้ตัวมีไปหาจิตแพทย์เพราะที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเคยรู้สึกว่าไม่อยากทำงานตรงนี้แล้วทำไมเราต้องมานั่งตอบคำถามในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่ตัดสินใจไปพบจิตแพทย์เพราะเรานอนไม่หลับจะคิดว่าทำไมทำไมตลอดตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามคดีแล้วกันเครียดตรงที่ผู้หญิงคนนึงจะแต่งงานกำลังจะใช้ชีวิตมีความสุขแต่กลับโดนว่าเป็นน้อยคนอื่นแล้วคนอื่นกลับเชื่ออีกด้วยหลังจากที่ได้พักไปตอนนี้สุขภาพเขาก็ดีขึ้นสุขภาพจิตก็โอเคเขาจะให้เราเล่าว่าเรารู้สึกอย่างไรบ้างเจออะไรมาบ้างแพทย์ก็ช่วยปรับความคิดเราแรกๆก็มีทานยาหลังๆเตรียมมีน้องก็หยุดทานแต่ไม่ถึงกับขั้นซึมเศร้าตอนนี้ก็คือปกติแล้วเรียกว่าเวลาจะช่วยเยียวยาส่วนเรื่องคดีตอนนี้เรื่องราวอยู่ในชั้นศาลมีความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆซึ่งจั๊กจั่นเล่าว่าเรื่องที่จั่นและเคเจอมันเหมือนกับละครเหมือนบทละครที่เวอร์แต่เคก็เข้าใจและเรื่องของเขาก็เป็นเรื่องของอดีตที่ไม่ควรมาบอกต่อหน้าสาธารณชนมันก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้วซึ่งจั่นก็เกรงใจเขาเกรงใจครอบครัวของเขาเพราะเรื่องที่มันออกมาก็เหนือเรื่องจริงไม่มีอะไรที่เป็นความจริงและคำว่าโลกสองใบส่งผลกระทบกับจันหมายถึงจันไปแย่งสามีคนอื่นมาหรอเราไม่ใช่คนแบบนั้นจันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพื่อนจันก็แนะนำมาจันรู้อดีตของแฟนจันมันผ่านมานานแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยและมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ที่พีคทุกคนเข้าใจผิดและเหมือนจะเชื่อด้วยขนาดสื่อก็ยังโดนหลอกไปด้วยคนที่เราคิดว่าเขาน่าจะเชื่อเราแต่เขากลับไม่เชื่อเราเราก็งงเอาจริงๆสถานการณ์นี้มันคัดกรองคนที่จะอยู่ในชีวิตเราหรือออกไปจากชีวิตเราถ้าเขาเชื่อในเราเป็นเพื่อนเราจริงๆเขาคงอยู่ข้างเราในวันที่เราลำบากหรืออยู่ข้างเราในวันที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตอบคำถามที่มันไม่ใช่เรื่องจริงซึ่งช่วงนั้นมันควรจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะมีความสุขที่สุดหรือเปล่าเพราะกำลังเตรียมการแต่งงานเหตุการณ์นั้นก็คัดกรองคนออกไปขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ